เอานะ กูก็ว่ากูจะไม่พูดอะไรแล้วนะมึง กูว่ากูจะไม่พูดแล้ว แต่กูขอพูดหน่อยเถอะนะ กูเข้าใจ ว่า5 เม็ดอะคือผู้เสพ เป็นผู้ป่วยที่ต้องบำบัด กูเข้าใจ แต่มึงเข้าใจพวกกูไหมล่ะ ว่ากูเนี่ยต้องอยู่กับไอ้พวก5 เม็ดเนี่ย ตอนนี้รอบล้อมบ้านกูไปแล้ว ฮะ เอาไอ้ผู้ป่วย5 เม็ดมึงให้เสพให้เต็มที่เลยนะ มึงเสพเต็มที่5 เม็ดเลย แล้วมึงเอาไปขังไว้ในที่ทำงานมึงอะที่พวกมึงทำงานกันอยู่อะให้ไปเดินวุ่นอยู่ในนั้นสัก5 วัน นะ และอย่าให้มันเพิ่มนะ ให้มันแค่นั้นแหละ ให้มันเสพให้เต็มที่เลย กูถามว่า ทุกวันนี้ประชาชนอ่ะ มันจะแย่อยู่แล้ว มันจะตายอยู่แล้ว มันต้องอยู่รวมกันกับไอ้พวกผู้ป่วยของพวกมึงเนี่ยนะ เดินไปทางนั้นก็ โอ้ เดินไปทางนี้ก็ ไอ้ชิบหาย พวกกูเนี่ยจะตาย และช่วงนี้เด็กปิดเทอม อยู่บ้านกันเนี่ย ต้องปิดประตูตลอดเวลา ออกไปเดินทางไหนได้ที่ไหนล่ะ กูถามว่า พวกมึงก็พูดได้ดี กับบ้านพวกมึงอะเนื้อที่100 เอเคอร์ กว่าจะเดินเข้าถึงตัวพวกมึงอะต้องผ่านประตูบ้านนั้นประตูบ้านนี้ มันไม่เหมือนพวกกู ที่ต้องอยู่รวมกับพวกเขา ซึ่งเปิดประตูไปก็เจอแล้ว กูว่ากูจะไม่พูดแล้วนะ ฮะ กูจะไม่พูดแล้ว5 เม็ดคือผู้เสพเนี่ย กูจะไม่พูดแล้วกูขอพูดนิดนึงนะ พูดนิดเดียว คือ ไม่ฟังอะไรพวกกูเลย พวกมึงไม่ได้ไปอยู่อย่างพวกกูนี่ ลองมาอยู่อย่างพวกกูไหมล่ะ ลองกล้าเดินตลาดโดยที่ไม่ต้องมีขบวนไหมล่ะ มาได้แหละกูจะพาไปเดิน อะโด มึง ชาวบ้านก็เดือดร้อนทุกวันนี้เดือดร้อนจะตายหาแล้ว มันจะไม่ให้ปิดเทอมไม่นั่งเฝ้าลูกอยู่หรอไม่ต้องทำมาหาแดกหรอ แล้วถ้าเกิดข้างขึ้นมาล่ะมึงรอให้ทำอะไร นู่นเอาไปอยู่ในที่ทำงานมึงอะไปเสพเต็มที่เลย5 เม็ดแล้วไปขังในที่ทำงานมึงให้มันเดินว่อนอยู่ในนั้นนะมึงอย่าเพิ่มมันนะ มึงอย่าให้เพิ่มมันนะกูดูที่มันจะได้ถึง5 วันไหมวะ กูจะไม่พูดแล้วนะ